มาพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ช่องวินบ้านโซงพาเลาะ มื้อนี้มาขนมันพี่น้อง ขึ้นรถกระบะเลย ใส่แมงถ่ายรถกระบะเลยครับ นี่ กำลังขนขึ้น เนี่ยทีมงาน แบกมัน พี่น้อง จะไปขายอยู่โรงแป้ง น้องใหม่ก็มาซอย บ่ได้ไปโรงเรียนมานี่ นี่พี่น้อง มัน อย่ามันเน่าแห้ง ทีมงาน เอ๊ะ พ่อเรา โอ้ คือเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียน มาเฮ็ดซอยพ่อใช่ไหม นั่นเก็บเอา
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์น้องไม้มาช่วยพ่อช่วยแม่ เก็บมันนะคะ มันไปขาย ฝนตกมาบ่อยเหลือเกิน นี่มันพี่น้องเอ้ย สั้นขึ้นแล้วดอก แบกขึ้นก่อน เฮ็ดเบิ่ง โอ้ พนักงาน ค่าโตจักบาทนี่
เอารองเท้าอันระเบิดคู่หนึ่ง
เดี๋ยวไป ใส่จังเน็ตแหละ
สเกิร์ตเด้อ เฮ้ย
เราระเบิด เดี๋ยวเอาไปขายของเนาะ เดี๋ยวเอาไปขาย ไปไปพี่น้อง ไปขายมัน เต็มรถแล้ว ได้เต็มรถแล้ว ยังเหลืออีกอยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อน เอามันไปขายก่อน พี่น้อง เต็มคันรถแล้ว แหนบอันนี้แล้ว พอแล้ว บ่ได้เสริมแหนบ นี่ ได้ซ้ำนี่ละ พักเที่ยงกินข้าวก่อน ไปขาย เอาไปขายพี่น้อง นี่ ถ่ายฮอดโรงแป้งเลยพี่น้อง ฮอดโรงแป้งเลยพี่น้องเอ้ย ต้องมาทานปอบของเลย โรงแป้งว่าไอ้สมัย ฮะ ซื้อคำพิน ผมเคยมาแต่บัตรอันนั้นผมเสียไหม ไอ้สีเขียวนั่น
เออ บอกเพิ่นก็ได้ดอก บัตร เอาใบนี้ไปยื่นแล้วก็บอกชื่อบ้านเลขที่ บ่บัตรประชาชน
บัตรประชาชนไปเลยแล้ว
แม่นครับ
มาขายมันนะคะเด้อ
ต้องไปชั่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลงแป้ง ลงแป้งหน่อย ลงแป้งส่ำหวายมื้อนี้บ่ได้ไปลงแป้ง
บ่น้อยนะ ลงแป้งใหญ่อยู่
ก็บ่ได้ฮอดซ้ำ บ่ได้ฮอดลงแป้งพูน นี่อยู่นี่แหละ ก็จะเอาลงชั่งก่อน
นะครับ ต้องมาชั่งก่อนนะพี่น้องนะ
3 ตันกว่า
ต่อไปก่อน
ลง นี่บ่
ลงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง คนน่ะไปเอาเงินแล้ว คนกำลังย่างมาแล้ว มาจะเอาเงินพี่น้อง โอ้ย เอแหล่เลย ลงเองพี่น้อง คนย่างตวยตวยสาแห้ง เอาเงิน เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปขนอีก คลิปนี้ไปส่ำนี้แล้ว คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง ฝนก็ตก